เข้าใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้โฉมไมเนอร์เช้น กับ Toyota Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ตนะคะ ออกห้างป้ายแดงคันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กันเลยทีเดียว มาเป็นมือสองราคาลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะพี่ๆสำหรับคันนี้บอกเลยว่ารถหน่วยงานประวัติศูนย์นะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ฟังก์ชันออปชันใส่มาให้แบบครบจัดเต็มใครกำลังมองหารถเก๋งสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งาน คลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตั๊กเพชรยนต์นะพี่ๆ วันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นโกดังสามสต็อกที่เราเก็บรถเข้าใหม่นะ รถที่ติดจองจะมาอยู่ที่นี่นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะที่นี่นะคะมีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยนะ การันตีโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำ กลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะ มีตรวจสภาพรถจากบริษัทนอกให้นะคะ ที่ได้รับมาตรฐานนะอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเนาะ ใครที่กำลังมองหานะคะ อยากได้รถมือสองไว้ใช้งาน ตักขอแนะนำที่นี่เลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาพบกับรถเก๋งพรีเมียมสไตล์ผู้บริหารปลดระวางที่น่าใช้อีกหนึ่งคัน โฉมนี้เป็น Minor Change มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กับ Toyota Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ต รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะ เข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเลย ราคาตั้งขายของเราอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย เนาะ รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ คันนี้ไม่ใช้ไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะ แต่รับประกันโครงสร้างตัวถังนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะ สนใจรายละเอียดคันนี้ติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า เบอร์นี้ แอดไลน์ได้โทรได้นะคะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะ ใครอยากได้สีขาวติดต่อสอบถามเข้ามาหาสีขาวได้เลย เดี๋ยวตักส่งรายละเอียดให้หรือว่าที่หน้าโปรไฟล์ตักนะคะ หน้าช่องจะมีรายละเอียดของคันสีขาวไว้อยู่นะจ๊ะพี่ๆนะ ทุกอาชีพนะคะ ออกรถได้หมดนะ มีประวัติเครดิตดี สามารถทำสัญญา อนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเช่นเดียวกันป่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวตักพาดูโครงสร้างบอดี้ภายนอกภายในของ สองจุดห้า สปอร์ตคันนี้กัน บอกเลยว่าออกห้างป้ายแดงราคาตั้งขาย หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะคันนี้เป็นโฉมไมเนอร์เชนนะคะ รุ่นนี้จะเทียบเท่า สองจุดศูนย์ ตัว G อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเท่ากันเลยแต่เครื่องยนต์ได้แรงมาเยอะขึ้น อัตราเร่งดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ถึงบอกว่าเป็น Minor Change Toyota ทำเพิ่มออปชันเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้จะแทนเป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว G โฉมใหม่จะไม่มีเครื่อง สองจุดศูนย์ มาให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของกระจังด้านหน้าของเขานะคะ เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟสูงไฟต่ำตัวนี้เป็น แอล อี ดี มาให้หมดเลยนะ โคมตรงนี้นะคะที่เป็นโฉม Minor Change เนี่ยทำเหมือนกับตัวไฮบริดเลยนะนะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนนะ ไฟ แอล อี ดี จะต้องเป็นตัวโฉมไฮบริดนะคะ แต่ตัวนี้น้ำมันล้วนเนี่ยก็ให้ไฟ แอล อี ดี นะคะ Daytime Running Light แบบนี้มาให้แล้วเนาะ เซ็นเซอร์กันเตือนด้านหน้านะคะ มีมาให้ สอง จุดนะคะ ที่ตัวกันชน บอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงขึ้นชัดเจนนะ ให้ดูเลยนะคะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะ ต้องเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยเนาะ แต่ให้ดูสภาพแรกรับเข้านะคะ ตัวรถไม่มีตำหนินะ ที่นี่คัดรถสวยนะคะ คัดรถเกรด A มาให้พี่ๆอย่างแน่นอนนะนะคะ กระจกด้านข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจกนะคะ มือจับประตูเป็นระบบ smart keyless ทั้งสองฝั่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวนี้มีตรวจสภาพจาก inspector มาให้แล้วครบนะคะ ของตัวชิคเนาะ หลังคงหลังคาบอดี้ต่างๆนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆนะ ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กันเลยทีเดียวนะคะ บอดี้ตัวรถบอกเลยว่า Camry ทำออกมาได้ถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างตัวช่วงล่างนะคะ แยกอิสระแบบปีกนกนะ ไม่ว่าจะเป็นขับขึ้นลูกคลื่น ถนนที่เป็นตัวขรุขระนะ นั่งสบายนะคะ ห้องโดยสาร ลดแรงสั่นสะเทือนได้เยอะเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างของเขานะ ให้ดูนะคะ คิ้วกรอบโครเมียมนะคะ ตรงแผงประตู บานประตูตรงนี้ เพิ่มความพรีเมียมนะคะหรูหราดูดี มาในส่วนของแม็กกันบ้างตัวนี้ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้รายละเอียดตัวแม็กเดี๋ยวเราต้องไปเก็บให้เพิ่มเติมเนาะ ยางได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ มานะ เป็นดันล็อกนะคะ พี่เอาไปตักว่าคันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะคะ เดี๋ยวทางร้านเช็คให้อีกทีหนึ่งว่ามันบวมหรือว่ามันแตกอะไรไหมเนาะ ในส่วนของ ตัวดิสเบรกนะคะ เป็นดิสเบรกแบบคีบระบายความร้อนนะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ล้อแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ โครงร่างโครงสร้างช่วงล่างต่างๆ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เดี๋ยวพาเปิดดูด้านใน คันนี้มี blind spot monitor มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเซ็นเซอร์กันเตือนด้านข้างที่มุมกระจกนะ เบาะของเขาตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้คู่หน้าแล้วนะ เบาะหนังให้ดูเลย โอ้โห หนังดีมากคันนี้ ไม่มีตำหนิ แทบจะไม่ได้นั่ง ปีกเบาะ ไม่มียับนะคะ ไม่มียุยี่นะ คันนี้ถุงลมนิรภัยรอบคันนะคะ เจ็ดใบเนาะ เป็นม่านถุงลมมาให้แล้วเรียบร้อย คนขับปรับไฟฟ้า แปดทิศทาง ด้านข้าง ปรับ สี่ทิศทางนะคะ หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอล มีมาให้ครบ Wireless Charger นะคะ คอนโซลตรงกลางทำพรีเมียม เรียบหรูดูดีเลยนะคะ เหมาะกับสไตล์รถผู้บริหารเนาะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ เสาบีฝั่งผู้โดยสารด้านข้าง ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะ แผ่นเพจเดิมๆจากโรงงาน ระบุเลขเครื่องเลขถังนะคะ เราเช็คประวัติศูนย์มาให้แล้วก่อนซื้อนะ ขออนุญาตแกะให้ดูสักนิดนึง พี่อาจจะอยากเห็นซีลเดิม อุ๊ย ตะเข็บมันเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รถสภาพขนาดนี้มีเก็บสีมาไหมนะคะ มีชนหนักมาไหม ให้ดูเลยตะเข็บเดิมๆ สปอตเมคอาร์คสวยขึ้นชัดเจนนะคะคุณพี่ แผงประตูไม่มีร่องรอยการขยับขันไขนะ ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นะคะ กระจกเป็นออโต้มาให้แล้วทั้งหมดสี่บาน แผงประตูด้านข้างบุด้วยหนัง ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะ สปอนเมคอาร์คถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้เลยเนาะ ตัวนี้มียางซับเสียงมาให้สองชั้น ติดสครับเพจมาให้เรียบร้อยทั้งสี่บานประตู ไฟส่องสว่างที่เท้ามีมาให้ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคานะ ไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็จัดไฟแนนซ์ได้เนาะ ในส่วนของด้านใน เบาะด้านหลังนะ คันนี้เป็นรถผู้บริหารนะคะ ตรงนี้อาจจะมีร่องรอยการนั่งนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า จะใช้เป็นเบาะหลังซะส่วนใหญ่เนาะ แต่ก็ให้ดูนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยสภาพดีนะ แอร์ในแถวที่สองมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้ครบ โครงสร้างบอดี้ต่างๆ ทางร้านเช็คมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ม่านไฟฟ้ามีมาให้ด้านหลังนะ แล้วก็ที่ แผงประตูด้านหลังตัวนี้มีม่านเมนนวลแบบใช้มือดึงมาให้ด้วยนะคะ ม่านบังแดดนะ โครงสร้างบอดี้ต่างๆเดิมนะคะ สนใจรีบติดต่อหาตักได้เลยนะ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้เนาะ ในส่วนของแผงประตู ไม่มีตะเข็บต่างๆนะคะ ขออภัย ไม่มีรักยิ้ม นะคะ รอยบงรอยบุบนะ ไม่มีตำหนิใดๆนะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิม ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นะ ใครไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงที่ร้าน ถ่ายคลิปวิดีโอให้เห็นกันทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ สามารถตัดสินใจได้จากคลิปเลยนะ ในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้าง ท้ายรถของเขานะคะ ในส่วนของไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ กระจกกระจกต่างๆ กระจกไร้ฝ้านะคะ Body Option ใส่มาใช้งานได้ปกติ ในส่วนของด้านในนะคะ ตรงนี้กระเป๋าสัมภาระบอกเลยว่าขั้นต่ำสามใบเก็บได้แน่นอนนะ ด้านในของเขา คู่มือต่างๆ แม่ลงแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่ ซีลด้านในนะคะ ซีลทางมะพร้าวอยู่ครบนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิมนะ บอกเลยว่าใครชอบขนของนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังตรงนี้กว้างมาก คนเข้าไปนอนได้หนึ่งคนกันเลยทีเดียวนะ ตะเข็บรอยต่อต่างๆนะคะ เดิม ตะเข็บรอยต่อต่างๆเดิมไม่มีช่องไฟอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีตำหนิเลยบอกเลยคันนี้ออกห้างป้ายแดง หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า นะบล็อกไฟ G แบนตีโค้ดยี่ห้อไทยควยโตะการันตีโคมไฟเดิม ไม่ได้ชนโดนหลังมา และเปลี่ยนโคมไฟอย่างแน่นอนนะคะ ได้รับประกันโครงสร้างนะ เพราะบอกเลยว่าเราซื้อรถ ราคาประมาณนี้เนาะเราอยากได้รถสวยนะคะ โครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าผ่อนยาวๆอีก เจ็ด ปีเนี่ยเดือนละหมื่นห้าไม่ใช่น้อยๆเลยนะ บอดี้โครงสร้างต่างๆเดิม เบาะฝั่งนี้นะไม่ได้ขยับเลย โอ้ไม่มียับเลยนะคะ เบาะสวยโครงสร้างเดิม หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ ให้ดูกันเลย เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของ คนขับกันนะคะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหา สองจุดห้า Sport นะคะ ที่ตักแจ้งไป สีขาวมี สีดำมี สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless มาให้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Blind Spot Monitor เซ็นเซอร์กันเตือนนะคะ มีมาให้ทั้งหมด สองฝั่งเลยนะ ในส่วนของเบาะคนขับนะคะ ไม่ช้ำ ไม่แตกไม่ขาดนะ ปรับได้ แปด ทิศทางนะคะ เบาะหนังนุ่มๆ เป็นเบาะหนัง soft touch โอบรับสรีระของร่างกายเราได้ดีนะ นั่งสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับด้านหน้าด้านหลังนั่งสบายนะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะไล่เรียงกันมาแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นรถที่ชนหนักมีของแถมมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เป็นรถหน่วยงานเช็คประวัติได้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะ มาพร้อมกับระบบ cruise control มาให้แล้วเรียบร้อย ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะ คันนี้ไมล์แสนสามนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะ แอร์ดิจิตอล wireless charger มีมาให้ครบ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮออโต้นะคะ หัวเกียร์ไม่มีลอกไม่มีหลุด คอนโซลไม่มีร่องรอยการแตกไม่มีรอยขีดข่วน กระจกมองหลังเป็นตัดแสงออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆ Camry นะ ใครมีงบประมาณหรือกำลังมองหารถเก๋งผู้บริหารแบบราคาย่อมเยา ราคาคุ้มค่าคุ้มราคา สองจุดห้า สปอร์ตโฉมไมเนอร์เชนคันนี้ตักบอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะ กระจกเป็นปรับออโต้มาให้แล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ บานเนาะ ฟังก์ชันออปชันใส่มาให้เต็มนะคะ กับราคานี้เทียบเท่าตัวโฉม สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะไมเนอร์เชนมาเป็น สองจุดห้า ตัวสปอร์ตนั่นเองนะ เดี๋ยวตักพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนาะ ขนาด สี่ สูบนะคะ อา สองร้อยเก้า แรงม้านะคะ เติมน้ำมันอะไรได้บ้าง แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ได้เลยนะจ๊ะ ให้ดูตัวเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะคะ ตัวเครื่อง สวยๆแบบนี้นะคะ มาร์คเดิมจากโรงงานบางจุดยังอยู่เลยนะนะคะสำหรับคันนี้นะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทางร้านมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตัวเช็คแบตเตอรี่ ถึงรอบเปลี่ยนทางร้านเปลี่ยนให้เนาะ โช้คฟ้าโช้คค้ำฝากระโปรงมีมาให้ในตัวของโฉม Camry เท่านั้นนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะ อาจจะมีคราบฝุ่นบ้างนะคะ เพราะว่า คันนี้ รถเพิ่งเข้ามานะคะ รถเพิ่งเข้ามารอปรับสภาพเนาะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงมีให้ครบนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบช่องระบายอากาศกลุ่มมวลแบบนี้ ซีลเดิมตะเข็บเดิมนี่จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะ confirm การันตีโครงสร้างให้นะคะ confirm การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่ารถสวยสภาพดีนะ เบ้าหัวโช้คนะคะ ไม่มีหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการไข ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะ ตัวบล็อกไฟ ตีแบรนด์ตีโค้ด ยี่ห้อไทโคอิโตะ ไฟหน้าไฟท้าย แบรนด์ตีแบรนด์ตีโค้ดเหมือนกันนะ ในส่วนของคานด้านหน้าตัวนี้มีพลาสติกบล็อกกันคานมาให้แล้วด้วยนะ ไฟทั้งสองข้างไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้นะคะ เป็นรถเก๋งพรีเมียมอีกหนึ่งคันที่ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ถ้ากำลังมองหาอยู่นะกับ Toyota Camry สองจุดห้า ตัวสปอร์ตโฉมไมเนอร์เช้น ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย สนใจรีบติดต่อโทรหาตักกันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ตักขออนุญาตลากันไปก่อนที่ Camry คันนี้ สวัสดีค่ะ